สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังแต่งตัวซะโอ้โหมีทั้งเสียมมีทั้งถังน้ำคุใส่รองเท้าโอ๊กเลยอิคคิวจะไปไหนครับ
ไปขุด อันไผ่ หรือว่าหน่อครับ
ไปขุดหน่อไม้นั่นเองนะท่านผู้ชมหน่อไม้ตามธรรมชาตินะเพื่อจะมาทำเมนู แกงหน่อไม้นั่นเองส่วนแกงจะแกงวันไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันที่แน่ๆต้องไปหาวัตถุดิบก่อนเนาะ
ครับ
ไปไม่เป็นการเสียเวลาฝนกำลังจะมา เราจะต้องไปหาวัตถุดิบกันก่อนไปกันครับ
ไปครับ
ถึงดง หน่อไม้ท่านผู้ชมไปคิวซังเดินก่อน
นี่อันนี้คือทางเข้านะครับ
ทางเข้าอยู่ทางนี้ เข้าป่ากันแบบนี้เลยท่านผู้ชม นี่ข้างหน้าก็จะเป็น ไผ่ กอไผ่ของเราจะอยู่
พ่อครับ
ครับ
เดี๋ยวไป เรื่อยๆระวังต้นพิษด้วยนะครับ
ต้องอะไรนะครับ
ต้นคือต้นหางร้องช้างครับ
หานช้างร้อง
ใช่ครับ
อ๋อใช่ต้องระวังนี่กอไผ่เราอยู่ฝั่งนี้ท่านผู้ชม เข้าป่ากันแบบนี้เลย
นี่ต้นสูงๆหน่อยนะครับ
ใช่อันนี้เอาไปทำ สมสั่งร้องคิวซังไง อุ้ย ติดไมค์
แวบไปทางไหนครับ
มาทางนี้เลย
<coughs>
ไม่ได้มานานมากแล้วท่านผู้ชม โอ้โหนี่หนามนะนี่คิวซัง นี่ อันนี้คือต้น อะไรนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ละนี่ อยู่ด้านหน้านี่ท่านผู้ชม นี่ไผ่ของเรา กอนี่ใหญ่มาก นู่นฮะ ผู้ช่วยของเรา <laughs> จะปากหงายแล้วท่านผู้ชม
ลื่นไปหนึ่งครั้งอ่ะ
<laughs> ลื่นไปหน่อยใช่ไหม ไม่รู้ว่าปีนี้จะเริ่มออกหรือยังแต่ที่แน่มีร่องรอยการมาขุดแล้วนะยูซัง ใครนี่มาขุดเร็วกว่าเราอีกเนี่ย ของป่าก็อย่างว่าท่านผู้ชม อยู่ในป่านี่ก็คือโดนสอยหมดอะ มายูซัง เรามาเริ่มขุดกันดีกว่าว่าจะมีไหม นี่คือ
ตรงไหนครับ
นี่เลยนี่แหละ ดงไผ่ของเรา มาเอาเสียมไม้พ่อเดี๋ยวพ่อจะ ทำการ หาหน่อไม้นะตามมาท่านผู้ชม นี่ หาก็โอ้เจอละ นี่ยูซัง
อ๋อนี่ไง
นี่ตามมาตามมา
ต้นเล็กๆเลยครับมันไม่ได้ใหญ่
ใช่ใช่นี่ เห็นไหมยูซังเห็นไหม
สองลูก
นี่ สองหน่อสองหน่ออันนี้หน่อเล็กอันนี้ไม่เอาเราจะเอาหน่อใหญ่ นี่ อึ๊บ
หน่อใหญ่มันจะดีกว่า
ใช่ นี่ได้แล้วหนึ่งหน่อ เก็บเลย อ้าวโหน้ำตำหน้า นี่
เนี่ย เป็นแน่
ใช่มันคือหน่อ นี่ก็มีอีก โอ้
ไม่ได้นะ
นี่ โอ้หน่อมันไม่ใหญ่นะผู้ชม
หน่อช่วงนี้มันไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่
ใช่ไผ่แบบนี้จะไม่ค่อยใหญ่อีกคือซังนี่
ได้ละ อีก
อันนี้ก็ใหญ่อยู่
<coughs>
นี่
น้ำพ่อ
อันนี้เก็บออกเดี๋ยวมันจะเปื้อน เสื้อกันฝนท่านผู้ชม อันนี้คือซังจะ
เผื่อ
เจอฝน เผื่อมาด้วย เก็บใส่กระเป๋าก่อน โอ้มีเยอะอยู่มีเยอะอยู่ โอ้นี่มันเพิ่งแทงออกไปนี่ปีที่แล้ว นี่หน่อที่สอง
ตอนนี้มี2อันก่อนนะครับ เพราะมันมีแบบ
ครับ
มันไม่ได้ค่อยนะเท่าไหร่นะครับ
นี่
ได้3ลูกแล้ว
โอเค โอ้ลูกถือกล้องดีๆ
ไปเลยลามไป
ฮะ
แล้วต้นนี้มันแบบดีกว่า
นี่ หน่อแบบนี้จะไม่ใหญ่มาก ต้องคุยหา
เราไม่อยากไปซื้อรถต้องก็แล้วก็
โอ้ยฟ้าร้อง
อะไรครับ
ฟ้าร้อง โอ้ปีนี้ยังไม่มีใครมาหาเนี่ยเราคนแรกเลย
เราคนแรกมาหาเลยครับ
ใช่
ตั้งแต่ปอยสั่งลองนะครับ
โอ้นี่แก่ไปแล้ว โอ้นี่เน่าไปแล้ว นะตามมา หารอบๆโคน
เผื่อจะมีนะ
ใช่ครับ
ไปเรื่อยๆ
กอนี่จะ รอบกอแล้วท่านผู้ชม <laughs>
พ่ออยู่ข้างในนั่นแล้ว
ไหน
นั่นน่ะ
นี่ใช่ไหม
ใช่ นั่นนะต้นใหญ่แล้ว
ได้แล้ว
นี่
นอนอ่อน นี่
พอพลังมันอ่อนแบบ อ่อนมากนี่มันจะเป็นยังไงครับ
มันจะไม่ขมเลยครับไปก่อนนู้นต่อ ถือกล้องดีๆหันหน้าหงายแล้วก็
คุณนุ่นต่อเหรอครับ
ใช่ครับ เดินดีๆนะครับ ใจเย็นๆนี่กอนี้กอนี้ มีไหม มีอยู่แต่ว่า มันเล็กอะ
มันเน่าไปแล้วเหรอ
ใช่
พ่อมาหาตรงนี้ดูครับ
คิวซังเดินสำรวจน้ำพ่อไปก่อนเดี๋ยวพ่อจะ ดูข้างล่างนี้
ขอไม้ก่อนนะครับ เอ้า อุ้ย พ่อหาไม่เจอ
ฮะ หาไม่เจอเหรอ
เอาไม้เขี่ยเอาละ มันต้องอยู่ใน โลน ในโคนต้นมันอะ
มืดเลยเนาะคิวซังเนาะ
มืด
ใช่ไหม
มืดเพราะว่าไม่มีแสงแดด
ไม่มีแสงแดด เพราะว่าฝนจะตกแล้วไง มีคนมาขุดแล้วเนี่ยคิวซัง นี่อันนี้เลย
พ่อครับ
ครับ
เดี๋ยวลูกไปหาตรงนั้นต่อนะครับ
โอเค เลย
ไปเรื่อยๆ
ต้นกอนี้ไม่มี ตามคนที่คิวซัง
พ่อครับเจอหนึ่งอันแล้ว
ฮะ เจอแล้วเหรอ
แต่อันนี้ไม่ใช่หรือเปล่า
โอ้มีคนมาหาแล้วเนี่ยไอ้คิวซัง
โห
นั่นลูกถ่ายอะไรอะก้มหน้าก้มตาหมดละ
อันนี้หรือเปล่า
อันนี้เหรอไม่ใช่ กอนี้ยังไม่ออกเลย
กองไม้ไผ่มีเยอะจังเลยครับช่วงนี้
ไม่ใช่เยอะแต่ไม่ค่อยออก ว้ายไม่ค่อยมี เท่าสักเท่าไหร่
แต่มีเห็ดนิดๆเนี่ย
นะ เห็ดใคร แถวนี้มีไหม นี่ ต้องคุยแบบนี้
มันอยู่ในทุ่งหญ้า มันจะอยู่ใต้ดินเหรอ นี่หรือเปล่าไม่ใช่
ใช่ นี่ไง เห็นไหม
ขุดแป๊บเดียวหาเลยครับ หาเจอเลย เพราะ
ครับ
กระ ปรุงอยู่ตรงนั้นเลยครับกะละมังครับ
ถัง นี่หัวมันเล็ก
ได้ไหมครับ
เจอละ นี่ไง
หัวใหญ่ซะด้วย
ฮะ
หัวใหญ่ซะด้วย
นี่ท่านผู้ชม นี่ หน่อหวาน
พอฝนมาแล้วครับ
มันมาแล้วเหรอ
ขาวเลยครับ
ฮะ
แต่มันไม่ตกใส่เรานะเพราะว่าเราอยู่ตัว
อยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหม
ใต้ แชมป์
ใต้ต้นกอไผ่ก็จะดีหน่อย นี่อีกหัวหนึ่ง
อุ้ย
สองหัวโอ้ยนี่ เนื้อหลุด นี่ไง นี่นี่ นี่อีก นี่อีก
ตรงนี้มีเยอะแล้วนะเนี่ย
ใช่
อุ้ย
นี่ได้หลายหัว ตอนนี้ก็มี นี่ตรงนี้ก็มี
นี่ พ่อตรงไหนบ้างที่มี
นี่หนึ่ง สอง
3ตรงนั้นอีก
ใช่เดี๋ยวไม่แทง
กลัวมันขาดแล้ว กลัวเนื้อมันขาด
นี่ เขาเจาะ
ได้ 3อันแล้ว เพราะมีหลายอันแล้ว
นี่ด้วย
นี่ได้4อันละ อุ้ย
ขึ้นมาก็มี
ตรงนี้ต่อเหอะ
นี่ต่อนี่ หน่อขาวๆ
พ่อตรงนี้ต่อไม่ใช่หรอ
ไหน นั่นเหรอ ใช่ตรงนี้ก็ใช่
นี่วิธี หาหน่อนะครับ ง่ายๆ
ง่ายไหม
ง่ายครับ
ง่ายแต่เนี่ย เหนื่อยนะเนี่ย เหงื่อแตกละ
อุ้ย พ่อครับ
ครับ
จะหล่นนะ
นี่มาทางนี้ ลงมาอยู่ข้างล่างนี่ถ่าย
แป๊บนึง
อ่ะกล้องมา นี่ท่านผู้ชม หน่อยนี่ นี่ลงมานี่ลงมานี่แล้วข้างล่างก็นี่
ไปไม่ได้อะ
บรรยากาศดู อยู่ในป่าเลยล่ะ
พ่อไปไม่ได้อะ
อ่ะได้ยัง อ่ะ ถือกล้อง เห็นอีกหลายหน่อยเลย นี่
ตรงนี้มีเยอะมากเลยครับ
ใช่
ลูกไปเอาถังมาก่อนนะ
มา ตอก แสะ
แชะเลยครับ
ไปเดี๋ยวสั่งไปเอา ถังมาใส่เลย นู่นถังอยู่นู่นนะผู้ชม <laughs> ค้นหาหน่อ อยากกินของป่า ของอร่อยก็ต้อง ยอมเหนื่อยกันหน่อยละครับ แข่งกับเวลานะผู้ชม ฝนกำลังจะมา นี่ ได้อีกหลายเง่าอยู่ พอแกงพอแกง น่าจะพอแกงหลาย ได้ถ้วยหนึ่งก็ยังดีนะคิวซังเนาะ
ใช่ครับ
เดินได้หรือเปล่าครับดูครับ มาครับ เก็บเลยครับ
อ้าว
โน่นข้างบนโน่น ขึ้นไปเลย เดี๋ยวต้องล้างมือด้วยนะ ไม่งั้นมันจะคัน
มันคันมาก
ใช่ นี่ได้จะถังหนึ่งแล้วเนี่ยท่านผู้ชม
เพราะมันตกไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ฮะเก็บแล้ว ถือ นะเดี๋ยวขออนุญาตหากันก่อนนะท่านผู้ชม แล้วเราค่อยมาสรุปกันว่าจะได้อีกเท่าไหร่น้อยคิวซังเนาะ
พร้อมเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราสอยกันครับ
ไปครับ
เรียบร้อยท่านผู้ชมอิคคิวซังแปลงร่างละ นี่ฮะพอได้แกงนะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่หน่ออันนี้ อยู่ในดินแบบนี้หวานฉ่ำแน่นอนท่านผู้ชมไม่ขมเอาไปแกงได้หม้อเล็กๆนะฮะ สำหรับครอบครัว3คนพ่อแม่ลูกนะท่านผู้ชม ฮะโอเค วันนี้ก็ เก็บบรรยากาศการหาหน่อแบบ บ้านๆเรียวๆให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะคลิปนี้อิคคิวซังถ่ายนะครับพ่อเป็นคนหาหน่ออิคคิวซังเป็นคนถือกล้องไม่รู้ว่าภาพจะออกมาแบบไหน
ครับ
จะออกมาแบบไหนก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม เก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยน้องอิคคิวซังเนาะ
ครับ
นี่ข้างในนี้ก็มีแบบต้นกระพงกาแฟด้วยนะนี่ท่านผู้ชมเนี่ยต้นกาแฟเนี่ย <laughs>
เอาละเหมือนอาราบิก้าเลย
นี่ฮะนี่ข้างหน้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ฝนตกครับหลบอยู่ใต้กอไผ่สักแป๊บนึง
กอไผ่สักแป๊บนึงก็อยู่แล้ว
ใช่เดี๋ยวขอฝนหยุดแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกไปกันเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะ ขุดหน่อ ไม้ป่านี่ ท่านผู้ชมโอ้โห
เนี่ย
เราจะเอาไปทำเป็นเมนูอะไรก็
เพราะมันใหญ่มากเลย
ใช่ครับจะเอาไปทำเมนูอะไรก็รอติดตามรับชมได้ EP หน้าแล้วกันเนาะ EP นี้
ครับ
ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนกับบรรยากาศเข้าป่าหาหน่อของเราแบบนี้เนาะ
แล้วก็ฝนตกด้วย
แล้วก็ฝนตกด้วยใครชอบคลิปแบบนี้แนวนี้ก็ คอมเมนต์มากันแล้วกันเนาะคิวซังเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ครับ <coughs>
ป่าบนดอย ถามว่าเราอยากจะเดินให้ท่านผู้ชมได้ดูบ่อยๆไหมอยากนะแต่ว่าบนดอย
แต่กลัว งูพิษงูสิงอะไรนะครับ
<laughs> งูสัตว์ป่าก็ส่วนหนึ่งเนาะอีกอย่างที่สำคัญก็คือกลัวขบวนการค้ายาเสพติดท่านผู้ชม
ใช่ครับ ยา แล้วก็ทหารที่
ใช่
กำลังไว้อยู่
เพราะว่าเราอยู่ป่าแนวชายแดนอย่างนี้เดินป่านี้อันตราย ก็เลยไม่อยากจะพาท่านผู้ชม
ถ้า
ก็คือเป็นห่วงความปลอดภัยของอีคิวซังด้วยท่านผู้ชมก็เลยไม่
นี่ พ่อครับ ถ้าสมมติว่าทหารอยู่ข้างล่างนู่นเราเดินลงไปข้างล่างนู่น
ไม่ได้ไม่ได้อันตราย
ไปเจอตรงนั้นนะถึง
ใช่ครับใช่ใช่
เดินจับอะ
เดี๋ยวจะมีปัญหาได้ที่ความปลอดภัยนั่นแหละสำคัญที่สุดน้องคิวซังเนาะ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันอย่าลืมอะไรนะครับคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์แชร์ซังด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงครับ
ไม่สุงค่ะ